สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงครอบครัวซาโนะหรือครอบครัวของไมกี้นะครับ ครอบครัวซาโนะตอนแรกเริ่มจะมีแค่คุณปู่ซาโนะกับซาโนะชินิจิโร่และซาโนะมันจิโร่3คนนะครับ ต่อมาแม่ของเอมม่าได้เอาเอมม่ามาให้คุณปู่ดูแลอีกคนหนึ่งจนเป็น4คน ทุกคนต่างได้รับการฝึกศิลปะป้องกันตัว เพราะคุณปู่เป็นเจ้าของโรงฝึกอีกทั้งเป็นอาจารย์ของพวกเขา ตอนแรกเริ่มเอมม่าไม่ยิ้มแย้มเหมือนเด็กคนอื่น เธอบอกว่าแม่เกลียดเธอ แต่มีชินิจิโร่ที่คอยดูแลเธอและอยากให้เธอยิ้ม วันหนึ่งบาจิมาฝึกที่โรงฝึก ซึ่งบาจิก็เป็นเพื่อนของซาโนะมันจิโร่นะครับ บาจิแอบเห็นเอมม่าก็ถามมันจิโร่ว่าเธอคือใคร มันจิโร่ก็บอกว่าเธอคือน้องสาวต่างแม่ ซึ่งแม่ของเธอเป็นชาวต่างชาติ และตอนนั้นไมกี้ก็มีไอเดียที่จะตั้งชื่อตัวเองว่าไมกี้ที่มาจากคำว่าไมเคิล ทางบาจิก็ตั้งชื่อตามว่าเอ็ดที่มาจากคำว่าเอ็ดเวิร์ด เพื่อจะไม่ให้แตกต่างจากเอมม่าและเธอจะได้ไม่ตัวคนเดียวอีกต่อไป แล้วไมกี้ก็ไปบอกเอมม่าว่าตั้งแต่นี้ไปให้เรียกเขาว่าไมกี้ทำให้เอมม่ายิ้มเป็นครั้งแรก และเธอก็รักและเคารพพี่ชายทั้งสองมาก แต่เอมม่ามีพี่ชายอีกคนหนึ่งคือคุโรคาวะอิซานะ ซึ่งก่อนหน้านั้นอิซานะเป็นพี่ชายที่ดีของเธอและรักเอมม่ามาก แต่เขาทำผิดและถูกนำตัวไปศาลพินิจทำให้เขาต้องจากเอมม่าไป และอิซานะก็สัญญาว่าจะมารับเอมม่าทำให้ตอนนี้ไมกี้มีพี่น้องทั้งหมด 3 คน คือชินจิโร่ เอมม่า และอิซานะ มาดูประวัติของชินิจิโร่นะครับ ชินิจิโร่เกิดเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม ปีคริสต์ศักราช 1980 กรุ๊ปเลือด O สูง 182 เซนติเมตร น้ำหนัก 69 กิโลกรัม ผมสีดำ ตาสีดำ ชินิจิโร่เป็นพี่ชายของไมกี้และเอมม่า พวกเขาพักอาศัยอยู่ที่บ้านของปู่ซาโนะ เขาเป็นคนที่รักน้องทุกคนมาก อีกทั้งเป็นผู้ก่อตั้งของแก๊งแบล็กดราก้อน เป็นชายที่ถ่อมตน แม้จะไม่มีฝีมือการต่อสู้ที่เก่งมาก แต่ก็มีคนติดตามและเคารพเขาไม่น้อย ชินิจิโร่ชอบซ่อมมอเตอร์ไซค์ และเขาก็เปิดร้านมอเตอร์ไซค์เป็นที่พำนักของแก๊ง และก็เปิดร้านขายรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง จากนั้นชินิจิโร่ก็ถูกฆ่าตายโดยคาสึโทระที่มาขโมยรถมอเตอร์ไซค์ที่ร้าน โดยที่พวกเขาไม่รู้ว่าเป็นร้านของพี่ชายไมกี้ ซึ่งคาสึโทระก็มาพร้อมกับบาจิเพื่อนสนิทของไมกี้ ชินิจิโร่ได้ตายไปตอนอายุ 24 ปี หลังจากที่เขาตายก็มีพิธีรำลึกถึงหัวหน้าแก๊งแบล็คดราก้อนรุ่นที่ 1 ทุกๆปี อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่พาอิซานะมาอยู่ด้วยที่แก๊ง เขาให้ความรักกับอิซานะมาก ถึงแม้จะรู้ว่าตอนหลังจากปากของอิซานะว่า พวกเขาไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน ทางชินิจิโร่ก็ไม่สนใจ ยังไงอิซานะก็คือน้องชายของเขาอยู่ดี ต่อมาประวัติของไมกี้นะครับ ประวัติเดียวๆผมไม่ทำไว้แล้วนะครับ ผมจะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ดูก็ไปกดดูได้ครับ ต่อมาเอมม่าหรือซาโนะเอมม่า ชื่อเดิมคุโรคาวะเอมม่า เกิดเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ค.ศ. 1991 กรุ๊ปเลือด B สูง 150 เซนติเมตร สีผมบลอนด์ทราย สีตาน้ำผึ้ง เธอได้มาอยู่กับปู่ของไมกี้ เนื่องจากแม่ของเธอเอาเธอมาทิ้งไว้ที่นี่ เพื่อจะไปจัดการอะไรบางอย่าง ทำให้เธอต้องอยู่กับปู่ ชินิจิโร่ และไมกี้ เธอรักพี่ชายของเธอมาก ทั้งชินิจิโร่ ไมกี้ และอิซานะ และเอมม่าเป็นแฟนกับดราเค่นรองหัวหน้าแก๊งโตมัน และเป็นเพื่อนสนิทของฮินะ แฟนของทาเคมิจิ พระเอกของเรื่อง เอมม่าเสียชีวิตตอนความขัดแย้งระหว่างแก๊งเทนจูกุกับโตมัน ซึ่งหัวหน้าแก๊งทั้งสองก็คือพี่ชายของเธอ คือไมกี้กับอิซานะ แต่คนที่ฆ่าเธอคือคิสกิเทตะ ซึ่งคิสกิได้วางแผนกับอิซานะไว้แล้ว เพื่อตัดกำลังไมกี้ ไม่ให้ไมกี้คิดจะมาสู้กับเทนจิกุ ทำให้ไมกี้และดาเคนเสียใจมากจากการจากไปของเอมมะ คนสุดท้ายอิซานะ ชื่อจริงคุโรคาวะอิซานะ เกิดวันที่ 30 สิงหาคม ค.ศ. 1987 สูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 58 กิโลกรัม สีผมบลอนด์ฟอกขาว มีตาสีม่วง เป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์ อิซานะเป็นพี่ชายของเอมม่า แต่เขาต้องทิ้งเอมม่าไปเพราะเขาต้องไปอยู่สถานพินิจ แต่เขาสัญญากับเอมม่าว่าเขาจะกลับมา แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน จนชิมิจิโร่พาเขามาอยู่ที่แก๊ง และให้ความรักและดูแลเขาไปอย่างดี จนตอนหลังเขาได้เป็นหัวหน้าแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นที่ 8 วันหนึ่งเขาได้ไปหาแม่ของเอมม่า และแม่ของเอมม่าก็บอกว่า เขาไม่ใช่ลูกของเธอ อิซานะเป็นลูกติดของสามีเธออีกทีหนึ่ง ทำให้อิซานะคิดว่าตัวเองไม่ใช่สายเลือดของซาโนะ ทำให้เขาเข้าสู่ด้านมืดอย่างแท้จริง ส่วนชินจิโร่ที่รู้ความจริงจากปากของอิซานะ ก็ไม่สนใจว่าอิซานะจะเป็นยังไง ยังไงอิซานะก็เป็นน้องของเขาอยู่ดี แต่ถึงอย่างนั้นอิซานะก็คิดว่าตัวเองเป็นแค่คนนอก จนเกิดเป็นศึกของตัวมันปะทะเทนจิกุ และเขาก็ตายลงในศึกนี้พร้อมบอกความจริงทั้งหมดกับไมกี้ สรุปก็ตามนี้เลยนะครับ แผนผังครอบครัวของซาโนะ ซึ่งอิซานะก็เปรียบเสมือนน้องบุญธรรมของชินิจิโร่มากกว่านะครับ ใครงงตรงไหนคอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลยนะครับ ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจรวมทั้งติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ